าย หินที่เราเจออะ ที่มันเหมือนทองอะ
หินสี่เหลี่ยม อ๋อ
ที่เราผ่าออกมาแล้วมันเหมือนทองข้างใน
เออ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นทองแดง
มีงูมั่งแปดร้อย โอ้ว้าว ขาย sculpture ตั้งใจทำมากเลย
เปิดเต็นท์ทับทู
<chuckles>
แบบเร็วๆอ่ะ ลูกเล็กๆเร็วๆอ่ะ
เอาอันนั้นดีกว่า เฮนน่าไง
<laughs> ไปสิ มีดเก็บเห็ด
อืม
หกสิบห้า
ไอที่มีอยู่ถูกๆสิบโคนอ่ะใช้ดีแล้ว
<laughs>
ใช่ เออที่นี่ดีเพราะว่าขายแต่ของแบบทำมือ
อืมมันไม่มีแบบแต่ในในเมืองมีแต่แบบของเล่นขนมอ่ะ
อืมของแบบโรงงาน มีฮัฟทรอนไหม
ร้านนู้นน่ะน่าอร่อยกว่า รู้ใช่ไหม
ทำเอง
เขาให้ชิมด้วยร้านนู้น
นี่ไงต้นไอ้เหลืองๆอ่ะเห็นไหม ที่จะเอาพันธุ์มาให้ปลูกอ่ะ
ที่น้องเก็บมา
ใช่ เนี่ยแหละ แต่พูดถึงแยมก็มันก็หวานนะเนาะ
ใส่น้ำตาล
นี่ไงผง
Bärpulver har på yoghurt och fil.
อ่า เขาว่าผงอันนี้เหรอ อ๋อ
ที่น้องจะไปทำ
จะไปทำเองสิ
ตากแห้งแล้วก็ปั่นนี่เหรอ
อืมต้องเอาไปอบโอ้ยมีตั้งหลาย
Samma som havtornen.
อันนี้คือ
โอเลีย
โอเลีย
Oljan från havtornen bra för torra slemhinnor och huden, har läkande effekt på huden.
ถามเขาว่าเป็นน้ำมันเอ่อน้ำมันอื่นผสมหรือว่าเป็นน้ำมันของมันเอง
Är det blandat med någon annan olja?
Nej, det är bara
Bara havsalt.
pressades oljan från kärnan
อือฮึ
i havtornen.
จากเอ่อเมล็ด
จากเมล็ด
ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเมล็ด ในเมล็ดมัน
Finns omega tre, sju och sex i kärnan.
อืมเมเมกาสี่เมกาสาม
อันเท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ สองอันหกร้อย โอ้
ต้องเก็บได้กี่ตันถึงจะ
โอ้ ต้องเยอะมาก
อืม เพราะว่าลูกหนึ่งมันมีกี่เม็ดข้างในเม็ดเดียวอ่ะเออ
เม็ดเดียว อันนี้คือไอ้
Hundra procent, inget socker, inget vatten i.
อืมไม่มี sugar
ไม่มี sugar เลย
Smakar bara surt.
Det är saft. Va?
เปรี้ยว มาก
Smakar bara surt.
Surt, ja.
Sy-
Ja.
Ja, jättesurt.
Inget socker, inget vatten, så det, men den är nyttig. Otroligt med C-vitaminer. Och det, samma är det med tranbär, det är ju bra för.
อันนี้มีน้ำตาลไหม
Och där är blåbär.
Är det inget socker?
Nej, inget socker, inget vatten i någon.
Båda. ไม่มีน้ำด้วย
ไม่มีน้ำ
อืม
อ๋อ มันหวานด้วยตัวของมันเอง
อืม
โอเค อันนั้น
Urinvägsinfektioner och sänker blodtrycket.
อันนั้นก็ไม่รอดนะ ถ้าเกิดหวานด้วยตัวของผลไม้เองเราก็ตายเหมือนกัน ว้าว อันนี้ อันนี้ยังมีอยู่แต่ก็ยังใช้ไม่หมด
ที่น้องเคยทำเหรอ
ไม่ซื้อเอา
น้ำมัน อ๋อเอาไปทาอะไรทาผิวเหรอ
อันนี้แหละที่จะทำ ทาหน้าไม่ให้หน้าชะลอ
ความแก่
อืม ลอง จะลองซื้อ มันก็ไม่ มันไม่ใช่ว่าใช้แล้วดี แต่เราต้องใช้อย่างอื่นด้วย
อ๋อ
แต่เราหวังผลระยะยาวไง อาจจะใช้ไปห้าปีสิบปีขึ้น
อ๋อ
เมื่อกี้สามร้อยแต่ก็ขวดใหญ่นะตอนนั้นซื้อแค่สามสิบ
สามร้อย มล
มิลลิลิตร ร้อยยี่สิบ
อือหือ
อันนั้นกี่ ไอ้ที่บอกว่าไม่มีน้ำไม่มีน้ำตาลอ่ะ คือเขาไม่ได้ใส่
Har du bara hjortron och socker.
ไม่ใส่ ไม่ใส่ก่อน
แต่ในตัวมันอ่ะ น้ำตาลสูงอยู่แล้ว
มีอ๋อ
อันนี้ไง อันนี้ใช่ไหม
Vaniljglass är gott. Våfflor och grädde.
อันนี้เม็ดอะไรเอ่ย
ยึดตรง
ฮะ
ไอ้ลูกเหลือง
เหมือนกันเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
สวัสดีครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
Och hur länge håller det sig om man öppnar burken?
Om man öppnar, oöppnat som helst, vi har
อ๋อ
หวานมาก
หวาน
skrivit två år till. Om man öppnar sex månader kan det stå i
หวานเจี๊ยบ
Sex månader i kylskåp.
kylskåp.
Ja.
Men du kan frysa en del också.
Okej.
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แต่มันหวาน
มะพร้าวเก็บผง
อืม
สองหนุ่มไปไหนแล้วเนี่ยไปขุดทอง
<chuckles> ขุดทองกันเอง
โอ้
<laughs> นั่นแหละ อันนั้นน่ะอยากทำ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเกี่ยวกับมัน
อ๋อ Healthy
อันนี้น้ำผึ้งขาวเหรอ? อืม แต่ทำไมเป็นสีขาวได้
โทนหนึ่ง มันเป็นเหมือนแว็กซ์อะ
อ๋อ เราจะเอาไปทำอะไรแว็ก
ผึ้งป่า ไม่ป่าหรอก
อือฮึ ผึ้ง
เข้าไปใน
เลี้ยง อันนั้นหาทอง
นี่ไง ลุง
ลงได้ทองไหม ออกมาแล้ว ขอถ่ายรูปเขาแล้ว เซรามิก เซรามิก
เหมือนโรงสีบ้านเราอะ
เออ วันนี้เรามาถึงที่ อ่า ที่ร่อนทองนะคะ
ใช่ร่อนทองอยู่นอกแล้วก็ตัก
อะฮะ
อะไรน้ำแป้งเนี่ย ใช้น้ำเป็นพลังงาน
อะฮะ สีข้าว สีข้าว
ของเรา
ที่นี่เป็นโรงสีใช้น้ำสีข้าว
ใช่
ว้าว โรงสีนะคะ ใช้พลังงานน้ำ ของก็เป็นไม้ไปหมด โอ๊ย รถยู้
น่ารัก
ตะปุตะปิด คือคนต้องตัวเล็กไหมเนี่ย
คนสมัยก่อนตัวเล็กคือว่า
อืม เพราะดูสิ มันอันปุ๊ดเดียวอะ ถังนม ดูเขาก็อยู่กันแบบเนี้ย ดีเนาะ อยู่กันแบบ ฟันเฟืองก็ทำประกอบไม้อะ โอ้โฮ ประณีตประใจ บันไดไม้ โรงสีก็เป็นไม้ทั้งหลังนะคะ มีเคาน์เตอร์
แต่รถ
เคาน์เตอร์สวยเฉยเลย
เออภาษาโคตรสวยเลยที่เช็คเงินอ่ะ
เหมือนแบบ ถ้าทำร้านกาแฟแบบเนี้ย แบบ
ใช่น่ารัก
อย่างเงี้ย ดิบ ๆ ไม้ ๆ จะลงไปเหรอ?
จะสะดุดกระโปรงลงไหมเนี่ย
เราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ ชั้นล่างนี้เอาไว้ควบคุม อะไรหรือเปล่า ว้าว
นี่ไงเข้ามาข้าวลงมา ข้าวสาลี
เออ อ๋อ ฟันเฟืองทำงาน ทำงานอยู่
นี่เนาะ
โอ้โฮ เก่งเวอร์เลยอะ
กลไกสมัยก่อน
สายพานเท่านั้นเอง แล้วก็มี อ่า เฟืองอยู่ตรงนั้น อื้อฮื อืม โอ้โฮ อันนี้อาจจะ อันนี้อาจจะซ่อมแซมไปแล้ว เขาก็อยู่กันแบบนี้
ออกไปดูข้างนอกตรงนี้ ดูที่นากระจายทาง
อื้อฮือ น่าทึ่งมากเลย วันนี้ไม่ได้ร่อนทองนะคะ มันเป็นของเล่น บ้านนี้เก็บฟันเฟืองไว้ โอ้ Guldvattning ที่ร่อนทอง
เนี่ยเรา
อาจ่ายตังค์ตรงนั้น พี่วุฒิก็ดีดดีดอย่างไว ดีดจากเตียงเลยอยากมา
เหรอ
อยากมาร่อนทอง ว้าวว้าวว้าวมีทองหรือมีหิน
แบบเนี้ยที่เราหาเจออะเออเป็นทองแดง
อืม ไปเอาน้ำยาใส่ให้มันลอกออกมานะ
อืม
นี่นะคะ มีทอง
Jag har hittat också helt sådana i Kilsberg.
Ja, okej.
Ja,
อืม
jättehäftigt. Först trodde vi var guld.
Ja.
Nej, vi hittar guld!
Ja.
<laughs> Och sen,
Oftast är det svavelkis eller kopparkis.
mm,
Det är det ju. Väldigt många gånger så.
สิบบาทเนี่ย วันหลังก็ไปหาเก็บ
อืม
สามสิบ อันนี้เขาขายก็ไม่ได้แพงอะไร เราเห็นเยอะเลยวันนั้น
Amazon.
อันนั้นทองเลยค่ะ
Oh, är den där riktigt guld?
Ja.
Baby, den här är guld! Är det från Sverige?
Ja, det är det. Vi, vi samlar ju mineraler och vaskar och ja, gör vi.
Åh,
Så att det, det här är ju en del av vår privata samling då.
det ska vi ta nu.
Det, det får gärna lyfta och känna på saker.
Jag vill inte.
Ja.
Wow! กี่กรัมนี่
Har du fått någon guld?
นี่
Ja, det är.
Det är guldkart.
แต่ที่เราเจอมันเป็นอันนั้นเนาะแล้วก็เป็นผงสีดำ
แล้วก็มาแคะเอาไม่ได้เหรอ
อันนี้มันเป็นเมสซิ่ง
เนี่ย
ไง
Det här är ju från våran privata samling om man säger så.
ซิง
อืม อัน นั้นทอง
Nej, nej, det här är våran privata samling. Vi samlar ju.
ตรงนี้ที่นั่งร่อนทองนะคะ เด็กๆก็จะไปนั่งตรงนั้นกับผู้ปกครอง แล้วก็ให้น้ำไหล มีจริงไหมเนี่ย ว้าว ที่แน่ๆ กังหันน้ำ เลิศมากเลย